สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามารับชม แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ก่อนจะไปรับชมมาฟังคำเตือนจากทางช่องก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ วันนี้นะคะให้เด่นอยู่ที่ 8 วิ่ง 3 และก็วิ่ง 5 นะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ 8 นะคะ 8 ก็จะให้ 80 83 85 แล้วก็ 89 นะคะ 3 นะคะ 3 ก็จะให้ 32 34 39 แล้วก็ 37 นะคะ 5 นะคะ 5 ก็จะให้ 50 51 53 แล้วก็ 52 นะคะ ชุดเบิ้ลนะคะ เบิ้ล ก็จะให้ 88 33 55 แล้วก็ 66 นะคะ ชุด 3 ตัวนะคะ ชุด 3 ตัวก็จะให้ 583 234 937 แล้วก็ 251 นะคะ ท้ายนี้นะคะก็ขอให้ FC ทุกท่านนะคะ มีแต่ความโชคดี เฮงเฮงปังปังนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ทางช่องนำเสนอตัวเลขเป็นเพียงแนวทาง มีเข้าบ้างหลุดบ้างก็ไม่ว่ากันนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ